นะ ยอดผักกูด อวบเขียวๆ พี่ มาเล็มมื้อละนิดละหน่อย ก็ยังพอได้เล็มอยู่ เกิดก็มี กำลังเกิดกำลังโผล่ก็มี จะอืด อันแก่ก็แก่ ว่ามันบ่มีมันก็มีเด้อพี่ มันอยู่ในกลางกอมันพี่ยาย มันก็เริ่มแก่แล้วเนาะ พุ้นน่ะ อยู่กลางกอพี่จ้ะ พายายลองมาเล็มจักรอบ มันยังมีอยู่ เก็บไปฝากกันกิน แจกกันกิน นี่เฮายังเก็บ ยังมาเล็มได้มื้อละนิดละหน่อยอยู่ ยังได้เล็ม ยังพอได้เล็มอยู่ ยังพอได้เล็มอยู่ พอได้พี่ มันก่อนนี่เด้อนี่ ก่อนนี่ มาจ้า มา มา พ่อแม่พี่น้อง มาเก็บเอายอดผักกูดอะ บ่ต้องลีลำทำเพลง เปิดฉากมาก็พาฟาดโลด บ่เป็นการเสียเวลา <coughs> ฝนมันสิตกค่ำหัว ช่วงนี้ฝนยังตกซุมื้อซุเว็นอยู่ นะ ฝนจะตกค่ำหัวแล้ว นี่ทั้งพี่ โอ้ย มันกระตาแต่ ดันตำแยลงก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตำแยเด้อ โอ้ย ออกไปดิ ยึกยึกยักยักหย่อน อุปสรรคในการ ฟังเสียงนกฮ้อง ตำแยจ้ะ เป็นตำแย โอ้ คือฟ้าครึ้มมาแล้วมื้อนี้ ฮอดป่ากะส่ง มืดส่งครึ้มเขาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตำแย เฮ้ย พามาเล็มทางนี้ยาย มาเล็มแล้วไปมื้อนั้น พุ่นน่ะอยู่ข้างในพี่ หาจกเอา หาจกหาจก แม่จ้ะพี่ เอาหักโปะเลย เอา ต้องแม่ฝาดจ่อย ยายแล้วบ่ใช่ยายแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็งัดเอางัดเอางัดมันมือเลยแม่นบ่
บ่ได้งัดแล้วหานะย่างหาน่ะนะ
หา
หลายแล้วก็อยากย่างเบิ่งซื่อๆนั่นแหละเก็บให้สะใจก็บ่ได้กินปานใดดอก ก็ขอให้ได้เก็บแหน่สักหน่อย
กินบ่ปานได้คอยเราได้เก็บอ่ะ
เก็บไปให้มันบ่สะใจ
ถ้าบ่มัก พาเรามาเก็บเองแล้วมีความสุข แม่นแล้วบ่ <laughs> พามาเก็บเองแล้วมีความสุขหลาย เอ้าฟ้า ทรงมืดทรงครึ้มแท้พ่อแม่พี่น้อง จะได้พ่อหน่อยบ่ละมื้อนี้ จะได้พ่อหน่อยบ่ ชวนกันออกมาสาโพดมื้อนี้ โอ้พี่ ข้างในพี่ พี่นะ หางัดหาแงะเอา น้ำขี้เก่าเจ้าของแน่ มันก็พอได้อยู่เด้ อันที่มันเกิดแทรกขึ้นมาเป็นนอตรงกลางมันก็แทรกขึ้นมาอีกอยู่ ใหญ่ท่วมหมดแล้วพุ่น ยายเราอยู่พุ่น <laughs> พุ่นน่ะ เยอะลูกบวบซะละ ลูกอ่อนในก่อมันนี่ มันยังมียอดอ่อนอยู่จ้ะ เห็นบ่พี่ พี่นะ <laughs> มันไม่ลวกเจ้าแล้ว มันตำเจ้าแล้ว <coughs> ตำแยตำมือ คันยิบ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 พู้นแล้ว ไม่ได้ลวกเจ้าแล้ว แหน่จ้ะนี่ พุ้นน่ะ แล้วเกิดขึ้นมาด้วยหม่องตำแยน่ะ แล้วคักคือหยังนี่เด้ คันมือยิบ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 พู้นแหละ เอ้า ยุงติดตอมหน้าอยู่นี่ โอ้ ลุง ใส่ลูกก่อนนี่ พอได้จักยอดบ่จ้ะ คือสิบ่ได้หลายดอกมื้อนี้ กินอันนี้เขาในปากในจมูก มันเอ ผักกูด เอ้า จามพ่อแม่พี่น้อง จาม ทางนี้มีให้เก็บจักหน่อยบ่ล่ะนี่ โอ้ย พี่ อยู่พี่ น่ะ เบิ่งแน่จ้ะ เบิ่งแน่นี่ สวยอยู่เพีย เอ้ย สวยอยู่ เอาต่ำกล้อง นี่ก็ เอา เลือกหาเลือกแบบหม่องอ่อนๆ เพิ่น ฝนตก แฉะเบิดเลย สิถึงสิบ่ได้อีกแล้ว เปาะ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 ดีดี เปาะเปาะเปาะ ดังเปาะเปาะ ตรงนี้สิ นี่ มันไหนบ่นี่ เอาจ้ะ เล็ดจ้ะ นี่ ออกให้เบิ่งนี่จ้ะพุ่น ดังเปาะๆ เลยแหละ โอ้ พี่ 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 พี่นา พี่นา ตัวน่ะ เอ้ย เอ้า พุ่นน่ะ ต้องเบิ่งหาเบิ่งดีๆ เด้อนี่ อยู่ในกอมันพี้จ้ะ ในกอในลำต้นเพิ่นพี้ บ่เบิ่งบ่พี่เบิ่งดีๆ นี่โว้ย บ่ได้กิน <laughs> ยายเก็บไปเก็บมาถิ่มกะต่าเจ้าของ <laughs> หากะต่าบ่พ้อ <laughs>
โอ้ย อย่างนี้ยังหาตะกร้าเจอ ไอ้เปิ้ลไปหาเก็บเห็ดวางตะกร้าวิ่งหาตะกร้ารอบรอบ โอ้ย ทีหลังเอาโทรศัพท์ติดไว้ในตะกร้าด้วย โทรหาได้เลย
เออ <laughs> หากะต่าบ่พ้อยาย คันบ่ได้ตัวคันหาไปหามานี่ คันวางกะต่านี่ เออ เมื่อนั้นก็มาผู้เดียวก็มาวางกะต่าแล้วก็ย่างหา เอ้า ไปวางไว้หม่องใด หากะต่าเจ้าของบ่พ้อ ต้องถืออยู่ตลอดละบัดนี้ คันลืมแล้วมันหาบ่พ้ออีหลีเด้ เทื่อนี่ย่างวนจนมืด
มาเด้อค่ะ มาเก็บยอดกูด อันนี้มาเริ่มไปแล้ว เราต้องเก็บ
หากะต่าพ้อลืมถ่ายคลิปเดียว หากะต่าพ้อลืมถ่ายคลิป
ไม่ใช่ยอดกูด ลงยอดกูดจ้า ดูรอบๆ เลย จ๊ะเอ๋
ให้ถ่ายคลิปเผยแผ่ให้ทุกคนได้เบิ่งนำ จอก็ได้หลายแล้ว ทางบุญเรานี่ เราย่างไปหามาไปบุ ทางย่างเข้ามาเด้อ มันก็เฒ่าแก่หมดละ สูงต้นสูงหมดละ พ่อแม่พี่น้องเลย มันรู้ทางนี้ดูโอ้ เด้ ในก่อมันยังได้อยู่ตัวนี้พุ่นน่ะ พี่พุ่นน่ะ หาตุ่งหาจกเบิ่งในก่อมันนี่ หาจกเบิ่งในก่อมัน จะได้ยอดอ่อนๆมันน่ะ แต่ทางพี่ ทางพี่อีกหมองถึง พุ่นน่ะยอมหนึ่งอยู่พุ่น พุ่น เบิ่งทางพี่โอ้ ขี้ดินขี้เลนขี้โคลน พี่น่ะ กำลังทางนี้กำลังโผล่ พุ่นน่ะหลาย กำลังโผล่ยอดน้อยๆขึ้นมา นี่มันเป็นป่าเป็นดงมันไปเลยเด้นี่พ่อแม่พี่น้อง ซาบลาบกันอยู่พุ่นน่ะ ดีนะโผล่มาฟังทางพี่ เป็นตออยู่พี่ มันกำลังเกิด นี่น้อยนี่แน่นี่ นี่แน่นี่จ้ะ ปล่อยมันไว้ นี่ กำลังโผล่นี่ นี่น้อยนี่แน่นี่โผล่ขึ้นมาพับสับลาบอยู่นี่ จักอึดอ่ะพุ่น ว่าจักอึดว่าจักอึดโอ้ยติดต่อเลยแต่ที่จริงมันเป็นดงมันเลยเด้นี่ เป็นดงเป็นดงมันเลย มันทั้งพี่ สวยงามอีหลี ดงผักกูดของแท้ นี่นี่ พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี พอแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอ้า นี่โลเนี่ย ดงยอดผักกูด สองดงสามดงสี่ดงห้าดงกันว่ากันไปแถวนี้ บ่รู้ว่าข้างในมีอีกบ่ สุดยอดเลยพุ่น อันแก่กะแก่ อันเกิดกะเกิด แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อพุ่น กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อพุ่น ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นแต่หัวเรา
พอแล้วแหละ ขี้คร้านเก็บเอา